เจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตยอดปะกะหลังของหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าส่วนตัวแล้วตนอยากให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมหงแดงต่อจากเจอร์เก้น คล็อป ลิเวอร์พูลมีผลงานที่โดดเด่นอย่างต่อเนื่องในยุคของเจอร์เก้น คล็อป อย่างไรก็ตามเขาก็เหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงกลางปี 2024 และที่ผ่านมาเจ้าตัวก็มักให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยๆว่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับทีมเมื่อถึงเวลานั้นส่งผลให้มีการตั้งคำถามว่าใครควรจะได้รับงานต่อจากเขา คาร์ราเกอร์เปิดเผยว่า ผมเป็นแฟนตัวยงของเบรนแดน ร็อดเจอร์และคิดว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม ผมเคยร่วมงานกับเขาที่ลิเวอร์พูลเป็นเวลานาน 12 เดือนและคิดว่าก่อนหน้านี้เขาได้รับงานนี้เร็วเกินไป ถ้าเกิดเจอร์เก้น คล็อปแยกทางกับลิเวอร์พูลตั้งแต่พรุ่งนี้เบรนแดน ร็อดเจอร์น่าจะเป็นอันดับแรกในลิสต์ตัวแทนของเขา หากมองอีกด้านมันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเพราะเขาเคยอยู่กับทีมมาก่อนแล้วและตอนนี้กำลังทำได้ดีกับเลสเตอร์พวกเขาเจอปัญหาระหว่างทางนิดหน่อยและผมเห็นใจเลสเตอร์มากๆเพราะพวกเขามาพลาดในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลจนทำให้หลายคนอาจนึกถึงผลงานของพวกเขาในแนวทางว่าโอ้ฤดูกาลที่พวกเขาโยนโอกาสติดท็อปโฟร์ทิ้งไปง่ายๆสินะ พวกเขาเป็นทีมที่ดีเป็นสโมสรที่ทำการเสริมทัพได้อย่างยอดเยี่ยมแต่การที่ทีมในยุคของร็อดเจอร์มีลุ้นติดท็อปโฟร์ได้อย่างต่อเนื่องก็ถือเป็นผลงานที่เกินความคาดหมายอยู่ดีเขาจะไม่ตื่นตระหนกแน่นอนพวกเขาจะกลับมาได้แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนๆก็ติดท็อปโฟร์ได้ยากเมื่อพิจารณาถึงความแข็งแกร่งของ4อันดับแรกของตารางคะแนนในตอนนี้มันจะเป็นงานยากแต่พวกเขาจะมีอันดับที่ดีกว่าในตอนนี้ได้แน่ๆ เปิดโปรแกรม 10 นัดต่อไปของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเห็นแล้วหนาวแทนโอเลกุน่าโซชาเพราะมีแต่เกมโหดๆทั้งนั้น โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงขึ้นมาเป็นเต็ง3กุนซือพรีเมียร์ลีกคนต่อไปที่จะโดนไล่ออก หลังซิสโก้มูยอสโดนวัตฟอร์ดเด้งเป็นรายแรกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมา กุนซือชาวนอร์เวย์ไม่ชนะในลีกมาแล้ว 2 นัดติดต่อกันหลังเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดพ่ายกับแอสตันวิลล่า0-1 และเสมอเอเวอร์ตันไป 1-1 ทำให้เตะไป 7 นัดมี 14 คะแนนรั้งอันดับ 4 ของตารางก่อนหยุดพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ และหลังผ่านทีมชาติไปแล้วปีศาจแดงต้องเจอโปรแกรมสุดโหด 10 นัดทั้งเจอกับเลสเตอร์ อตาลันตา ลิเวอร์พูล สเปอร์ แมนซิตี้ บีเรอัล และเชลซี โปรแกรม 10 นัดต่อไปของแมนยูหลังเบรกทีมชาติ 16 ตุลา ออกไปเยือนเลสเตอร์ 20 ตุลา เปิดบ้านพบกับอตาลันตา 24 ตุลา เปิดบ้านพบลิเวอร์พูล 30 ตุลาออกไปเยือนสเปอร์ 2 พฤศจิกาออกไปเยือนอตาลันตา 6 พฤศจิกาเปิดบ้านพบแมนซิตี้ 20 พฤศจิกาออกไปเยือนวัตฟอร์ด 23 พฤศจิกาออกไปเยือนบีเรอัล 28 พฤศจิกาออกไปเยือนเชลซี 30 พฤศจิกาเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล อันดับทีมค่าเฉลี่ยอายุนักเตะตัวจริงน้อยที่สุดในฤดูกาล 2021-2022 อันดับ 1 อาร์เซนอล 24 ปี 276 วัน อันดับ 2 เบรนท์ฟอร์ด 25 ปี 152 วัน อันดับ 3 เซาท์แฮมป์ตัน 25 ปี 350 วัน อันดับ 4 แอสตันวิลล่า 26 ปี 35 วัน อันดับ 5 สเปอร์ 26 ปีกับอีก 151 วัน อันดับ 6 นอริช 26 ปี 225 วัน อันดับ 7 ลีด 26 ปี 299 วัน อันดับ 8 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 27 ปีกับอีก 14 วัน อันดับ 9 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 27 ปีกับอีก 23 วัน อันดับ 10 เลสเตอร์ซิตี้ 27 ปี 141 วัน อันดับ 11 ไบรตัน 27 ปี 144 วัน อันดับ 12 นิวคาสเซิล 27 ปี 182 วัน อันดับ 13 เชลซี 27 ปี 193 วัน อันดับ 14 ลิเวอร์พูล 27 ปี 271 วัน อันดับ 15 เอเวอร์ตัน 27 ปี 307 วัน อันดับ 16 คริสตัลพาเลซ 28 ปี 69 วัน อันดับ 17 วูฟแฮมป์ตัน 28 ปี 71 วัน อันดับ 18 เวสต์แฮม 28 ปี 263 วัน อันดับ 19 วัตฟอร์ด 28 ปี 309 วัน และอันดับ 20 เบอร์สลีย์ 29 ปีกับอีก 39 วัน